Toyota เผยรายละเอียดการทำงานของระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ ระบบไฮบริดที่ Toyota ไม่อยากจะให้เรียกว่าไฮบริด เพราะประสิทธิภาพที่ต่ำมาก จนเกรงว่าอาจจะกระทบกับชื่อเสียงของบริษัทที่สั่งสมมานานในด้านนี้ ระบบ Mild Hybrid ที่ว่าจะมีการนำไปใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบของบริษัท โดยจะมีการนำไปติดตั้งในรุ่น Hilux และ Land Cruiser Prado ซึ่งในบางตลาดจะครอบคลุมไปถึงรุ่น Fortuner ด้วย ตามที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ แม้ว่าจะไม่มีการพูดออกมาชัดเจนในคลิปวิดีโอก็ตาม ระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ จะทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบเรียง รหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ความจุ สองจุดแปด ลิตร ที่มีใช้ในรุ่น Land Cruiser Prado ที่จำหน่ายในยุโรปและออสเตรเลีย ซึ่งเป็นบล็อกเดียวกันกับที่ใช้ในรุ่น Hilux และ Fortuner ที่ทาง Toyota เผยว่าจะประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ระบบ Mild Hybrid ของ Toyota มีการทำงานเหมือนๆกับระบบ Mild Hybrid ของบริษัทอื่นๆ คือมี สาม ส่วนประกอบหลักๆ คือ หนึ่ง มอเตอร์และเจเนเรเตอร์ไฟฟ้าแบบสายพาน ซึ่งเข้ามาทดแทนไดชาร์จ สอง แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ และ สาม ดี ซี ทู ดี ซี Converter โดย Toyota ได้ชี้ให้เห็นความแตกต่างของระบบ Mild Hybrid และระบบ Hybrid ที เอช เอส ทู ของบริษัท ว่าอย่างหลังจะประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว มาพร้อมอุปกรณ์กระจายกำลังไฟด้วย และด้วยการที่ระบบ Mild Hybrid มีขนาดเล็กและมีน้ำหนักที่เบากว่า จึงทำให้สามารถนำไปใช้กับระบบขับเคลื่อนที่มีอยู่แล้วได้เลย มอเตอร์ไฟฟ้าแบบสายพานให้แรงบิดมากกว่าสตาร์เตอร์ที่ใช้ขับเคลื่อนผ่านชุดเกียร์แบบดั้งเดิม ซึ่ง Toyota เคลมว่าระบบ Mild Hybrid นี้จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เงียบ มีการตอบสนองที่นุ่มนวล มีการสั่นสะเทือนต่ำ เมื่อมีการใช้ระบบ Soft Start นอกจากนั้น มอเตอร์ไฟฟ้ายังสามารถให้แรงบิดเพิ่มเมื่อต้องการ และมีระบบป้อนพลังงานกลับสู่แบตเตอรี่เมื่อมีการเหยียบเบรก ซึ่งช่วยทำให้มีกระแสไฟฟ้าไปขับเคลื่อนอุปกรณ์ต่างๆ เช่น พวงมาลัย ปั๊ม และพัดลม ระบบ Mild Hybrid นี้ยังได้รับการออกแบบมาเพื่อการลุยน้ำ ซึ่งมีการออกแบบและใช้ชิ้นส่วนที่มีการกันน้ำโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นสายพานความทนทานสูง เพื่อชดเชยการสูญเสียแรงเสียดทานเมื่อมีการจมน้ำ ตำแหน่งการวางระบบไฮบริดในห้องเครื่อง โดย Toyota เคลมว่ารถยนต์ที่ใช้ระบบนี้จะสามารถลุยน้ำได้ในระดับสูงสุดที่ เจ็ดร้อย มิลลิเมตรเลยทีเดียว ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในรถยนต์อย่างรุ่น Hilux Land Cruiser Prado และ Fortuner อีกไม่นานเราก็จะได้ทราบว่าระบบ Mild Hybrid ดังกล่าวจะทำงานได้ดีเหมือนอย่างที่ Toyota เคลมหรือไม่ และราคาจำหน่ายจะคุ้มกับประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรุ่น Hilux และ Fortuner หรือไม่ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ